ครับสวัสดีครับ ก็ มาดูเจ้าส้มลายครับผม โอ้ เละเลยเละ ตุ้มเป๊ะเลยดูน้ำสิครับ น้ำดีที่เราบล็อกน้ำไว้ได้ ก็ตรงนี้เปิดมามันหักจากนู้นมา เออ ก็ ถือว่าบล็อกน้ำไว้ครับ นี่ อันนี้น้ำไหล อันนี้คือมันลดแล้วนะครับ เขาใส่เอาปลาดักปลาแล้วเนาะ ปลาอันนี้คือน้ำลดแล้ว รถ ขุดลอกคลองออกไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเจ้าส้มลายกันครับ เลิกงานยังตา
ว่าเชอ
โอ้ตัวมือเชื่อ
ปาดกองกองตู้
อ๋อบาทบาทบาท อ่ะ เจ้าส้มลายเราไปดูเจ้าส้มลายหน่อย โอ้ เละตุ้มเป๊ะเลย เละเละเละ โอ้เสียปุกเอาเข้ามาได้อยู่รถนี่เอามากลับข้างในได้อยู่ เจ้าส้มลาย มาถึงปุ๊บ คนขับหนีกลับบ้านจ้อย คนขับหนีกลับบ้านแล้วครับ
ไอ้ก็ปรับพี่เอ๊ะหาไทยลูกตุเตีย
<laughs>
ถ้าอยู่ทุ่งไป ไปกลับบาท
เลิกงานตีระฆังด้วย ตีระฆังเลิกงาน
ตาชายนอนเฝ้านี่ได้คืนเนี้ย
ครับครับครับไม่ไม่เป็นไรได้ได้ได้
ตาชายเราก็ได้
ไม่ยากไม่ยาก
เจ้ากลับบ้านอีหลีบอก อีหลีเหรอครับ เอ้าไทยว่าเจ้ากลับมาบ้านแล้ว มาผมมาหมู่บ้าน ฮะ
ไหนสายเบ็ดได้ปลาไหม
บ่ได้กินข้าวเลยครับเพราะว่า นอนอยู่นี่เนาะ นอนอยู่นี่ผมจับมาแต่บ่ได้ ไอ้เฮ็ดอย่าง
<laughs>
นี่ก็ก็ตักเนี่ยตักไทยเหรอตี
อืม อ่ะ เลิกงานนะครับมาเขาเลิกงานพอดีเลยแล้วก็มีคนนอนเฝ้าแคมป์ มีคนนอนเฝ้าแคมป์อยู่
แน่ใจบัว
ใส่เบ็ดไหม
ไม่ใส่ครับไม่ใส่
ทำไมไม่ใส่
ใส่แล้ว
<laughs> ไหนบอกว่ามีแต่ปลาตัวใหญ่ๆทำไมไม่ใส่เบ็ด
ใส่ก็ได้ครับใส่ก็ได
โอ้้
กลับมาค่อยๆใส่ หาใส่เดือนยาก
ใส่เดือนวะ
ครับ
ไอ้ปลาหมอดิปลาหมอดิ
กินหมดแล้วกินหมดแล้วเอากินกันทำดีก่อน
<laughs>
เฮ้ยว่าที่ว่าดีแจ๊ดราคาอยู่จะเมื่อ <laughs>
อ่ะ ก็เลิกงานแล้วครับ เราก็ เดินทางกลับบ้าน มาเยี่ยมแค่นี้ก็ กลับบ้าน เรา ยกปลา ลงไปยกปลาหน่อย ลงไปยกปลา <laughs> กลัวเปียก อ่ะ โอ้ นี่ครับ เป็นน้ำล้นฝายน้ำล้นกักน้ำอย่างดีเลย ล้น เดี๋ยวเราเดินไปดู ฝั่งโน้น ได้ปลาโดนปลาหรือยัง เราดูว่าโดนปลา ดูแค่นี้ก็รู้ว่ายังไม่มีปลาหรอก เพราะกำลังเริ่มใส่ เพิ่งใส่มั้งนี่ อืม แต่ว่ารถ เขาก็ลงมาเปิดตรงนี้แหละงั้น จะขุดลอกคลอง อ่ะ พนักงานเลิกงาน กลับบ้าน เราก็กลับโอ้ข้าวแถวนี้สวยมากเลย <coughs> ข้าวแถวนี้สวยครับ ได้ผลผลิตดีอยู่ สวย เนี่ยหวานข้าวได้พอดีเลยสวยมากเลย
วันละห้าสิบบาท เดี๋ยวบ้าน ตั้งทำแบบกว่า เจ้าแขนลงออกไม่ใส่ ลงน้ำ ชั่วโมงหนึ่งบ่ ชั่วโมง ชั่วโมงกับสิบนาที ทีเท่าไหร่ หกสิบหกสิบ โอ้ สี่สิบเจ็ดสิบ นี่เน่าเน่านี่ต้องไปซักเสื้อ น้ำอย่างนี้ซักไม่ได้ซักได้ ครับ เขาใส่ทั้งปุ๋ยทั้งยาฆ่ายา โอ้
ซักไม่ได้
อาบ อาบได้ว่าเด็กก็ได้ครับ อาบผมไม่อาบแค่ผมพ่อ ผมอาบนี่ผมขึ้นตุ่มเลยพ่อ ครับ
อาบแล้วมันเป็นยังไง
ภาษาบ้านผมเขาเอิ้นมูลมานขึ้นเลยครับ ตุ่มขึ้นเลยครับ
อ๋อตุ่มขึ้น
หอยคัน
อาบน้ำเนี่ย
นี่แหละครับ
โอ้
ทั้งยาฆ่ายาเนาะปุ๋ยอีกเนาะ
<laughs>
มาจากทุกไหนหอยขั้นพร้อมบาดนี่
อ๋อ
หอยดาวเน่าด้วย มีแต่
เรา
มีแต่จานไทยแล้วอยู่ได้
<laughs>
จานไทยแล้วหนังเหนียว
จานไทยแกดูหนังแกวะ
จานไทยหนังเหนียวอาบเลยเลย
นั่นแหละ แกอาบไหมล่ะ
อาบ กำลังอาบอยู่เนี่ยพ่อ
อืม
อาบน้ำตกเลยเหรอ ไปเดินทางปลอดภัย ครับผม
เจเราไปทางไหน
อยู่เนี่ย
เรา เนี่ย
ขอโทษใส่ออกกับขับมาใส่
ไอ ตะโกรีอะไรเนี่ยนะ เอาเอ้ยก็ไปดูแมคโครเขาเนี่ย
นี่มันใส่ก็ข้ามแล้วนี่
ค่ำแล้วนี่อ่ะ
มืดเนี่ยแหละ
ครับครับครับไปงั้น อ่ะเดินทางกลับบ้านครับผมเดี๋ยวก็พากันกลับบ้านแล้วครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม